ทางด้านฝั่ง Nigma ผมปะทะทางด้านฝั่งทีม
10 seconds remaining.
ก็ปีบรา
5 seconds remaining.
บิกกี้โดนแซว <laughs> โอ้บิกกี้ โดนแน่มาหาแซวบิกกี้นะ ไม่ค่อยชอบเลยมาหาแซวกันนะ MJ มาเปิดก่อนเลยคุโรกี้ครับเมื่อไหร่จะ retire
The battle begins.
<laughs> เด็กแม่งเปิดก่อน <laughs> แล้วคือเด็กแม่งเปิดก่อนเดี๋ยวเด็กแม่งเปิดแบบชุดใหญ่เลยอะ ในพี่ MJ โดนพี่กี้โกรธแน่ ไอชาแล้วล็อกมาฮะ ด้านนี้ครับผมใส่คุโรกี้กัดฟันวาร์ปกลับไปได้ผม เอาเรื่องไว้ล่ะ แล้ว first blood ไปครับ ทางด้านฟงลัชบุชครับผม แต่พี่กี้ก็แตกพ่ายนะพี่กี้แบบฝากฝังเจตนารมณ์นะพี่กี้บอกว่าไม่จำเป็นต้องใช้3พี่กี้คนเดียวก็ไหว พี่กี้โกรธมากมาหาหมิ่นกันนะ โมโหจัดเลย Dota 2นี่มัน มีอะไรให้ฮาตลอดนะการ mini trash talk นี่มันสบายใจฮะ เดินสายก็บลัดกระเน็ตมาแล้วกริมย้อนต่อพี่กี้ครับ มาตายอะไรรีทายอะไรตำนานต้องเป็นตำนานต่อไป ด้านฝั่งสติงครับผม ถอยแล้วตรงนี้ ซูเมลครับ จีก็มาใส่ครับ QJY Running Storm เปิดผ่านไป MJ แพ็กก็มา tag team ตีนั่นซูเมล โดน3คนครับแต่ก็ยังไม่ไหว damage ครับผมจัดการซูเมลไม่ได้ฮะตรงนี้ โซโลโกแทงเข้าไปผมหักวอลทิ้งไปก่อนสติงกริมครับย้อนไหมฮะลัชมุด พิษใหญ่ใส่พิกกี้ครับผมลัชมุดไม่รอดฮะ แตกผ้าผม อาโลน โดนพระเหยียบจนกลับไปพาบอสปิดละลายร่างปลอมทิ้งครับผม ABC ครับผลักมาครับพิกกี้บอกเน้นเลยฮะ พิกกี้สั่งน้องๆทุกคนเน้นเน้นไม่หยุดครับผมอาโลนเรียบร้อย ฮะ
Radiant's bottom tower is under attack.
สั่งเน้นเลยครับผมแล้วก็ทำการตี tower อย่างรวดเร็วฮะ ABC ทางด้านโดของมิราเคิล solo kill ครับลัชบุตไปฮะ ไวเปอร์เดี่ยววิลเลนเจอร์ไม่ได้เนี่ยเพราะว่าแค่ skill 3ของวิลเลนเจอร์ ก็เดี่ยวๆไวเปอร์ได้สบายแล้ว
Radiant's bottom tower is under attack.
แล้วไวเปอร์ mobility ต่ำฮะ
Radiant's bottom tower
เสียเชิงจัดเลย Solo queue ไปครับท่านมิราเคิล ด่านนี้ก็ tag team ตีผ่านเข้าไปฮะ ฝั่งตัวของนี่ Sticky Bomb ครับแมทธิว MJ ถอยมาได้หรือเปล่าวะตรงนี้ยังไงดี FBC เข้ามาแล้วก็ Thunderclap ตีหน้าอีกทีก็คลิกเข้าไป MJ ร่วงฮะซูเมลก็ทำการไล่จี้มาใส่ QJY QJY ถอยไปได้ Sticky Bomb แปะมาไม่โดน QJY warp กลับไปแล้วฮะ QJY ฝั่งด้านทัสก็กำลังขึ้นเป็นบูทมาหน้า
Dire's bottom tower is under attack.
เอา มิราเคิลจัดการ solo kill รัชมุดไปต่อฮะ รัชมุดนี่เงินไม่มีแล้วไวเปอร์ใช้ skill 2ฟาร์มป่าได้ แต่ตอนนี้พื้นที่ป่าก็แย่งกันนะฮะเพราะว่าจนทั้งทีม นากาแพงโกะครับ โปซินเลนเฟดจบมาเงิน 3,000 นี้ไม่ใช่เรื่องที่ดีนะ นี่คือเลนระเบิดนะ เหยียบครับทันคลาบมาฮะแล้วก็ทำการกลีมของแต่โรลลิ่งฮันเดอร์ครับโอ้พิกกี้ยังไงต่อดีโรลลิ่งครับซัดเราต่อแต่ก็ยัดไลนิ่งสตอร์มครับ damage เวทอัดไปหมดเลยฮะสปีดเดอร์เหยียบลงไปสโนว์บอลหลบหนึ่งทีครับไลนิ่งสตอร์มมาต่อเซนสติง Sticky Bomb แปะกับแมทธิวแล้วก็ Blast Off combo มาฮะทีเทอร์ลิงมาครับผม damage เวทไม่เข้าเท่าไหร่ครับติดเลนดอกแต่ไลนิ่งสตอร์มเคาะมาอีกทีหนึ่งแล้วเพาโนวา เพาโซวาเซนเอ็มเจ cooldown ทีเทอร์ลิงอยู่แต่ไม่รอดครับ MJ ส่วนด้านนี้พาวเวอร์ช็อตมาไม่โดนสติงครับผมเชียร์สีข้างกันไปฮะ การไล่ไป ต่อ 1-9 ผม
Radiant's top tower is under attack. Radiant's middle tower has fallen.
กริมย้อนมา ด้านนี้ครับซัดลงครับใส่ นะครับทางด้านฝั่ง FBC ครับ
Radiant's top tower is under attack.
จัดการ QJY ไปได้ฮะกริมย้อนมาฮะ อัดไปโอ้ซูเมลจัดการนั้น MJ ครับ พิกกี้สั่งลุยหมดฮะแบลสซอเปิดมาไวเปอร์รัชมุดไม่รอดผม ทะลุงยับเลยฮะสปีดเอิร์ธเหยียบลงมา เดบลิกเผาไปวอลลัพันต่อยครับธนสติงครับกับ MJ ถอย ไอชาร์ดไปครับ ด้านของฝั่งนี้โซบอลครับยังไงต่อแล้วแบลสซอฟอัดผ่านเข้าไปครับ MJ เรียบร้อยครับฝั่งนั้นสติงก็ ไม่รอดฮะ
Radiant's bottom tower is under attack.
mega kill ครับผมทั้งคู่เลยครับ FBC แล้วก็สเมลโถมยับยับ snowball แบบแตกๆมิราเคิลตอนนี้ขึ้นเป็นกิฟเนียต่อฮะ เคลียร์เท้าบนตรง กลางออกไปฮะซู
Radiant's middle tower has fallen.
เมล
Radiant's top tower is under attack.
ด้านนี้ครับ จังหวะกลิมเนี่ยเยียนย้อนนิดหนึ่งโฟกัสไฟก็ไทยเลยครับ snowball ไปแล้วด้วยฮะสติง เปิดหน้าโนของฝั่งเคเดติกฟิลก็เปิด map ไปเลยฮะเรียบร้อยก็สติง ไม่รอดฮะ
Dire's courier has been killed.
สปิดเอิร์ธลงครับผมเพาโซว่าครับดาโดของฝั่งอโลนครับ
Radiant's top tower is under attack.
โดนซูเมลจัดการ solo kill แบบง่ายๆฮะ
Radiant structures are fortified.
ทางด้านฝั่งสติงครับผมก็เรียบร้อยฮะไม่รอด
Radiant's top tower is under attack. Radiant's top tower.
ฮิตไวเปอร์แตกมาอีกครับแบลซอฟซัดเข้าไปฮะ รัชวุฒว่าไงครับผมอันหนักต่อพัมสปิดเปิดมาตีย้ำไปใส่นั่นฝั่ง IO ครับ ทางด้านของ IO ครับว่าไงต่อ IO ครับแตกพ่ายไป ฝั่งตัวของรัชวุฒครับผม จะรอดหรือเปล่ารัชวุฒครับผมแตกไปอีกหนึ่งครับ triple kill ครับของ FBC ฮะ
Radiant's bottom tower is under attack.
ตามแล้วครับตรงนี้ด้านโดของฝั่งนิกมาจะขึ้นบ้านครับใน16นาทีหรือเปล่า เงินนำอยู่ 20K ฮะ คนละเชิงกันเลย
Radiant's middle tower is under
โผล่หน้ามาโดน Thunder Strike ครับ Sticky Bomb แล้วก็เฟิร์สกันไฟไปจังหวะนี้ Shackle Shot Power Shot ซัดลงต่อครับ Snowball หุบมาสติงไม่รอดครับ double kill ของมิราเคิลไปเลยฮะ
Radiant's bottom tower is under attack.
Це база, це фундамент,
ราชมุต
це ґрунт.
ไม่ไหวแล้วตอนนี้ retire ใหม่ มาหา retire อ่ะ GG เลยฮะ360 no scope โชว์กันไป เดอะหมุนโชว์เลย
Radiant's bottom barracks are under
ไวเปอร์เดอะหมุนโชว์พี่กี้บอก GG พี่กี้ทำเท่ พี่กี้ทำเท่เกิน เด็กหมิ่นขนาดนี้พี่กี้ยัง GG อยู่ พี่กี้ทำทรงเท่ตลอดเลย ไปเกมที่ 2ครับก็ได้ข่าวว่า
10 seconds remaining. Radiant team ban.
ดับนาน ดับแล้วรอห้องนานกว่าเล่นเหรอ เดี๋ยวรอดู
Radiant team ban.
เข้าใจได้เข้าใจได้ จะออกลูกนี้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะที่สูตรของเขาวาดกันไว้ฮะ
Prepare for battle.
พี่กี้อาจจะเป็นผู้พัฒนา meta ครับในรูปแบบใหม่ก็ได้
Thing is, I don't think I'm good. Thing is, I don't think I'm good.
พี่กี้สั่งได้บ่อละ น่าตึงเกินไป คำเฮ้ย คำอะไรอ่ะ ยั่ว ยั่วมาแบบ <laughs> มันคำแล้วอ่ะยั่ว อยากคำคิวอ่ะ เรียกมาคำคิวอ่ะคำคิวคำแข่อ่ะ
30 seconds to battle.
เวลออฟเทเลอร์ครับผมไปเจอ You ticket us คำ เฮ้ยเด็กมันเอาอะ เปิดมาครับยังไงต่อซัดไป QJY เรียบร้อยเรียกมาสู้ก็สู้เลยฮะพิกกี้บอก แล้วก็มาผมอารมณ์ก็ซัดไปใส่ FBC ครับ มาเล่นแง่มาเล่นแง่บอก มาเล่นแง่แล้วยังไงอ่ะพิกกี้บอกเชิงนายแล้วไม่มีการเล่นแง่ที่สิ้นครับ ด้านตัวของฝั่งสติงครับสติง โดนไล่ซัดลงอีกที เรียบร้อยครับสติงฮะ เดี๋ยวพี่กี้ไม่เล่นด้วยเดี๋ยวพี่กี้บอกว่าจะเข้าไปเจอกับเควส เปิดไปตีครับใส่ครับ ABC ตีแรกใส่ MJ MJ เรียบร้อยฮะ6-1เลยครับตอนนี้เหลายาวๆครับคุโรกี้จะเนี่ยฮะจัดการแล้วลัชบุตไปฮะ แต่สู้ใจโลคอปเตอร์ลำบากแล้วทางด้านฝั่งทีมซอครับเจอล็อกเก็ตบาราดไปครับ ทำคิวอะสต็อปดีนายเอ้ย ยั่วซูเมลต่อด้วยไอ QJY มันกดควีนออฟเพนมาใส่ดากอนไนท์เนอะเพื่อน ทีมมึงนี่แบบ ติ่งพิกกี้นี่หว่ามันตลกอะเนี่ย มันติ่งพิกกี้เนี่ยทีมเนี้ยมันมา ส่งมอบพิกกี้เข้าสู่รอบชิงแล้วเนี่ย แต่ว่ามันเป็นติ่งแบบยั่วมือพิกกี้นิดนึงเอาไปช็อตไม่โดนแมทธิวครับ สติงครับตีหน้านั่นฝั่ง FBC ครับ โอ้ย ลัดมุดต้องมาฟาร์มป่าน่ะ หอยลุ้นมาฟาร์มป่า สตันเวฟไปครับ คือเข้าไปก็โดนสตันแล้วก็โดนล็อกเก็ตบาลาเนี่ยละลายแล้วทิมซอ เวียนหัวจัดฮะ
Dire's bottom tower is under attack.
มิราเคิล จัดการสติง เกอร์ไป ตีกับนกแสกเป็นปีแล้ว เวรกรรม อะไรวะเนี่ย เปลี่ยนหัวไปหมดละ โอ้ย
Dire's bottom tower has fallen.
4 นาทีป้อมแตก ตาจะบอด ตานไปครับไซดันอโลนครับ อันเดอร์สไตล์กับแมทธิว พาวเวอร์ช็อตมาก็ช่วยครับ ไม่ไหวอันนี้กลิมย้อนมาตีหรอครับตัวแตกคากลิมเลยฮะ เวียนหัวหมดแล้วตอนนี้ การเดียนสปินมาตียัดไปใส่อารอนสตันลงต่อทันเดอร์สไตร์ครับแมทธิว ตีนั่นอารอนครับ วางต้นไม้บล็อกทางไว้ครับผมอารอน เอ็มเจลงมาโดนกลิมย้อนโอ้โห Warp ไม่มีด้วยเอา cooldown อีกอะไรเงี้ยถึงไม่มี warp ก็ cooldown เหงากันหมดแล้วตอนนี้มั่วทรงไปหมดแล้ว ก็ปีบิบล่า อะไรวะ โอ้ ดูเอาเซิร์ฟเวอร์ช่องหลักบอกไม่รู้จะทำอะไรแล้วไม่อยากให้ดูอะไรแล้วนอนดู skin ไปแล้วกัน
Dire's middle tower is under attack.
เอาเซิร์ฟเวอร์บอกกูมึงกาวกูก็กาวเอา กูไม่ดูใครฆ่าแล้วมี Ranger เดินแบบ ใช้เวลากี่วินาทีกลับเข้าเลนนะ เกือบเกือบนาทีอ่ะ ไปสตาร์ทเนี่ยพิกกี้โชว์ปีกคิมสันนะสมบัติหนึ่งเดียวของพิกกี้ การไล่มาครับทันเดอร์ไซส์สเปลาครับ ได้ฝั่งสติงครับโดนไล่หรือเปล่าหวดนะ
Dire's top tower is under attack.
ABC เดินหน้าหวดหวดไม่หยุดครับผมตัวแตกพ่ายครับ AB ตัวของด้านสติงฮะ Nature Probesh group up กันอยู่ฮะ stun Magic Missile ไปครับฟิลลงกักต่อ เบรดไฟพ่น2แช็คเกอร์ช็อตสวนมา สครีมยัดไปจังหวะนี้ทางด้านโดของฝั่งสติงครับจะ warp กลับ warp ไม่ได้ฮะส่วนนั่นฝั่ง MJ ก็แตกพ่ายฮะ double kill นั่นสเมลฮะ Rocket Barrage ไถไปครับที่นั่น QJY โดนกริมครับตัวแตกสเปรย์ เดี๋ยวผมใส่นั่นอโลนะ แช็คเกอร์ช็อตผูมาเอ้า เสียไปครับ FBC ฮะเฮ้ยตีมให้ด้วยฮะ มีแล้วก็ต้องตีมให้ FBC ด้วยไปแตกให้น้องๆเนี่ยเสียเกียรติครับผม
Worthy tribute.
คาย่าคอนเมทีโอ เล่นแบบ skill หนึ่งไล่บทรัวๆ
Dire's bottom tower is under attack.
เอาเกมไวไปเลย ทางด้านสติงก็โดนฆ่าขาปอมยืนตัวหมุนนะ
Dire's middle tower is under attack.
เอาเนเจอร์เห็นมาบุกครับไม่ได้บุกนะตอนนี้ กรีดมาครับซัดไปครับที่แมทธิวครับ แมทธิวจูไปก่อนกรีมย้อนมาทางด้านฝั่งซูเมลจัดการ QJY ครับ ดาโดของสติงกระบอกจัดการแมทธิวต่อทิมเชนถอยไปครับลัชบุช ดาโนฝั่งคุโรกี้ครับ จัดหนักครับคุโรกี้จัดการนั้น MJ ครับลัชบุชก็ถอยกันตอนนี้ เบรดไฟพ่นมาไม่โดนครับซูเมลตีฟ้าใส่ด้านฝั่งลัชบุชครับเรียบร้อยเอ้ย
Top tower is under attack.
โอ้พิกกี้ สวอปขโมยคิวไป ดูดชิว ใจเย็นเพื่อน โอ้ เพื่อนไม่ชิวเลยฮะ เพื่อนไม่ชิวเลยอ่ะดูด
Dire's top tower has fallen.
คอนเมทิโอ <laughs> จะออกเดกอนต่อด้วยฮะเบรดไฟครับกลิมย้อนมาจังหวะนี้โอ้โหยิ่งไกลก็ยิ่งแรงฮะ จังหวะควีนบิงพอดี ทางด้านของอโลนบอก be friend มาเป็นเพื่อนกันเถอะ Be friend to be friend I farm you farm นี่ไม่ยิงกันไม่ฆ่ากันมิราเคิลบอกว่าได้ท่านบอกว่าโอเค <laughs> เฮ้ยโอ้ท่านนี่น่ารักจริงๆ be friend อ่ะ be friend be friend
Dire's middle tower is under attack.
be friend be friend <laughs> โอ้อะไรวะเนี่ยทำอะไรเฮ้ย I come as well รอแป๊บหนึ่ง เอ้ย โอ้เอาแมทธิวโอ้โห เฮ้ย sorry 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 อย่าท่านบอกว่าอย่าบริการครับผม เรา คือ
Dire's middle tower is under attack.
medium AI AI ระดับปานกลาง ศัพท์มันก็เท่เหมือนกัน medium AI bot medium
Dire's middle tower is under attack.
let me heal ให้ฉัน heal หน่อย QJY มันกรีดครับได้แมทธิวมันต่อยนะกลิมย้อนนะ
Dire's middle tower
ไลท์ซิลเลอร์บอกกูขอ ฮิวนิดนึง
is under attack.
นี่ดูอะไรเนี่ย เพื่อนเองมันไม่ friendly เลยว่ะ ครั้งหน้าพวกเองอะสู้กับมนุษย์นะเว้ยอย่ามาตี AI อย่างพวกข้า เพื่อนมิราเคิลนี่คือคนจริงๆเมื่อวานหรือว่า AI ระดับ advance
Dire's top tower is under attack.
มิราเคิลไม่ต่อผมมิราเคิลเล่นด้วยฮะอย่างเดียว แลกของกันหน่อยเพื่อนเอาขวดไป กด50ปุ่มใน3วิเหรอฮะ <laughs> Invoker อะไรวะกูดูอะไรอยู่วะเนี่ย
Dire's middle tower is under attack. Radiant's bottom tower is under attack.
กริมครับ ลงต่ออีกทีนึง
Dire's structures are
ลงไป ครับทางด้าน MJ ล่วง FBC ก็ล่วงครับ รัชมุนมาแช่ครับซาติกสตอร์ไปต่อ ควีนอเพนกับมิราเคิลก็ยังเคลียร์ของนะซูเมลกับคุโรกี้จะปิดเกมแล้ว
Dire's middle tower has fallen.
เฮ้ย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 มันไม่ friendly อะแมทธิวมึงไม่ friendly มึงโดนอารอนกูแน่ๆ <laughs> ท่านบอกว่าเอ้ยเองทำอะไรอะ ตีไก่วิกกี้อะ
Dire's middle barracks are under attack.
อ๋อ พิกกี้ลากไก่ไปหาเนี่ยลากไก่ไปหา MVC ครับ เฮ้ยแมทธิวตัวเด้งครับผมแมทธิวบอกว่าต้องจัดการไอ้อโลนแล้ว ไม่ไหวกับมันละ เคอร์เรีย1ไลซิลเลอร์0มาดิ มาดิหวดหวดหวดกระโดดเข้าคีบไม่ได้ด้วยเอา Thunder Strike มาเปลี่ยนแล้วกันครับคีบใหญ่มันเข้าไม่ได้ฮะเลเวลน้อยอยู่ ด้านฝั่ง MJ จัดการมิราเคิลไปเอามิราเคิลแตกครับ จัดหนักต่อเฟรนเพื่อนเพื่อน ไลติโลเพื่อน กินมาคุโรกี้โอ้สวอปก่อโชว์เทพครับผมแต่เทพไม่พอฮะ ตีให้พิกกี้ซะหน่อยฮะ ด้านแมทธิว Thunder Strike ไปที่ QJY stun อัดควีน ไม่รอซูเมลเก็บ QJY ไปได้ครับ เพื่อน โบรคุโรกี้อยากได้
Middle barracks are under attack.
RY เด็กช่างป่าเถื่อนยิ่งนัก ไม่เข้าใจหรอว่า เนี่ย มึงเนี่ยไม่รู้จัก การเป็นเพื่อนกันเหรอฮะ สอนพวกมันหน่อยว่าให้
Radiant's top tower is under attack.
เนี่ย be nice กันนิดนึงนะ เป็น nice guy กันนิดนึงนะ โอ้คุโรกี้โตมาไม่ดีครับตอนเด็กๆมันป่าเถื่อนขนาดนี้ไม่รู้จักมิตรภาพเหรอ อะไรวะเนี่ยจะรั่วมันใส่พิกกี้แบบไม่หยุดเลยนะ มันจะรั่วจริง <laughs> มาครับผมสตาร์ทยัดไปครับ MJ ร่วงแล้วตอนนี้กูไม่ดูแข่งกูอ่านแชทมันกว่า งงไปหมดแล้วตอนนี้ วิกกี้บอกถอยก่อนนะ วิกกี้โดนไล่ผม die back ว่ะ มันบินแมทธิวต่อด้วยแมทธิว die back เป็นไงล่ะเจอเด็กมันแจ๋วเข้าไป เหตุการณ์นี้หาได้ตาม Southeast Asia ทั่วไปผม รอก่อนเดี๋ยวเราต้องการทักทายกันนิดนึง คุโรคีปิ้งเรมิสก่อนเกตอันลัก โอ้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  เปิดมาวันนี้เรียบร้อยครับอาโลน ออกเดก้อนได้ป่ะท่านมิราเคิล พวกนิกมาคงนั่งขำกันเนี่ยกูเล่นกับอะไรเนี่ย <laughs> ขอโทษกับเพื่อนของฉันด้วยนะ ที่ไม่ค่อยมีมารยาทเกี่ยวกับการใช้โซเชียลครับผม แต่ว่าก็ไม่ได้ หมิ่นใครนะ
Radiant's bottom tower is under attack.
มึงไม่หมิ่นอะไรอ่ะมึงด่าพิกกี้อ่ะ โตมายังไงวะไม่รู้จัก nice guy อ่ะ
Dire's top tower is under
ไม่มีการโอบ อ้อมอารีแค่ บอกว่าขอ20 นาทีได้ไหมอะไรเงี้ย ไอเวนนะ
are fortified.
มันดูดหรือว่ามันดมมาวะเนี่ยก่อนแข่งไอ้พวกเนี่ยฮาจัดเลย
Radiant's bottom
ตีเข้าไปครับซัดต่อลัชมุดไปแล้วพี่ฮอยลุ้น ไม่รู้จักมิตรภาพเลย ฝั่งทีมนิกมาบอกจะปิดเกมแล้วออกคอร์สกันหมดพิกกี้สั่งออกคอร์สแล้ว
tower is under attack.
FVC นะเมื่อกี้ Miracle Go 1-1 for YouTube content no spell no item just attack
Dire's middle barracks.
มาดูว่าใครจะชนะ ไอ้นี่มึง ติ่งนิกมาขั้นเทพนี่หว่า มิราเคิลบอกกูไม่ไหวละกูไม่ไหวกับพวกมึงแล้วจะรั่วครับเฮ้ยโอ้มีการโรด้วยครับออก18นะผมวันนี้ ไปเติมเลือดให้เต็มแล้วก็มาสู้กันอะไรเงี้ยไลท์ซิลเลอร์มันจะเหลี่ยมใส่ใจโลเว้ย ควีนเพจบอกว่ามาโล3เกมดิเดี๋ยวจะได้รู้กันว่าจะใครจะ GG ไม่เล่นครับนิกมาบอกไม่เล่นไม่ friendly เลยทั้งสิ้น no item เดี่ยวๆ passive ของไลท์ซิลเลอร์มันดีกว่าใจโลอ่ะ มันหาเหลี่ยมใส่กันนะสติงครับเรียบร้อย content for YouTube เอาจริงๆตอนนี้พวกมึงก็ for YouTube เต็มที่แล้วล่ะไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นอ่ะ เมทิโอก็บดไปครับดากอนไนท์ แปด tower กันเต็มที่คุโรกี้ก็เมทิโอ บอกว่าออกจากเรื่องบ้านี่ทีครับเดี๋ยวพวกบ้าๆนี้มันจะคลั่งกว่าเดิม20 นาที boys 20 นาทีไอ้น้องเดี๋ยวขอ20 นาทีเฮ้ยมัน20 นาทีมันแอบใส่ไว้วะเนี่ยไอ้พวกคอฟฟี่บาร่านะ มันแอบใส่ไว้นิกมาบอกว่าเราจะไม่สนับสนุน ถอยมาครับ FBC จากคลามปาดไปครับ ไล่มาต่อจังหวะนี้ทางด้านฝั่งดิลัปเตอร์ถอยครับ กลิมย้อนมาอีกทีครับ รัชมุดเรียบร้อยเดก็ฉีดต่อครับละลายหมดครับมีอะไรเข้าจัดการ รัชมุดสติงก็ล่วงไป ด้านอโลนครับพยายามจะหนีฮะ
Dire's Ancient is Radiant are scanning.
อีก 30 วิเร็วจุก easy เอ้ย easy ใส่ FBC ว่ะเฮ้ยพี่กี้ไม่ชิวเลย พี่กี้สั่งบอกทุกคนตีบ้านอย่างเดียวครับคอดาวปูพรมไป พี่กี้บอกว่ากูก็ต่ำกว่า 20 เหมือนกันแล้วเรียบร้อยครับ เฮ้ยรัชบอกว่ากูจะลบโดต้าทิ้งแล้วกูไม่สู้พวกมึงแล้ว โชคดีนะเพื่อน พี่กี้บอกว่า ไม่สนใจแล้ว <laughs> กูไป ปวดหัวจริงดูอะไรอยู่วะเนี่ยเพื่ออะไรก่อนตื่นมาก็เจอแมตช์อย่างกาวเลยไม่รู้จะแบบวิจารณ์อะไรยังไงแล้วคือมันกาวมากอ่ะ เอาเป็นว่าพวกมันก็คือไม่ดูดก็ดมก็ดื่มมาแหละก่อนมาแข่งอ่ะตำนานจริงๆเลยตำนานมากอย่างเปรี้ยวเด็กมันเปรี้ยวจริงๆฮะ GG กันไปจบเกม 2-0 ครับผมได้ไปชิงกับด้านฝั่งเควสต่อตอน 2 ทุ่มนะ ไป GG